ที่สุดของการเฉลิมฉลองที่สุดของโชว์ขบวนพาเรกยิ่งใหญ่ที่สุดของนิแดนมหัศจรรย์แห่งแสงไฟ ร่วมสัมผัสประสบการณ์ Carnival สุดแสนประทับใจ Carnival Magic มหัศจรรย์อาณาจักรเมืองไฟ